วันนี้เราจะมาทำแซนด์วิชกันแบบว่าง่ายๆนะคะ เร่งด่วนนะคะ ก่อนอื่นเราเจาะขนมปังให้เป็นรูก่อน เราจะใช้กระทะมาจี่ขนมปังกันนะคะ ใส่น้ำมันเล็กน้อย เกลี่ยให้เขาทั่วๆนะ มันจะได้ไม่ติดขนมปังนะคะ อ้าว เราเอาที่เราตัดไว้ตะกี้มาแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยเนาะ อ่ะ ทีนี้ พอไฟเขาร้อนนะคะ พอไฟเขาร้อนเสร็จปุ๊บ เราจะเอาไข่ไก่ใส่เข้าไปเลยค่ะ จะยีให้มันแตกก็ได้นะ จะยีให้แตกหรือไม่แตกก็ได้ตามใจชอบ เป็นอาหารเช้าที่แบบดูน่ากินเนาะ ทีนี้เราก็ปรุงไปค่ะ ผักตามใจชอบนะคะ ผักตามใจชอบเลย จะใส่อะไรก็ แครอท ใส่เข้าไปค่ะ ไฟพอดีพอดีนะ ไม่ใช่ไฟแรงนะ แฮม จะแฮมหรือจะเป็นไส้กรอกอะไรใส่เข้าไปก็ตามใจชอบเลยนะ มากเยอะมากมากน้อยตามใจชอบ ทีนี้อันนี้ค่ะ สำคัญเลย อันนี้สำคัญเลย อันนี้ไฮไลท์นะคะ ชีสจะใส่มากใส่น้อยตามใจชอบเลยนะ ทีนี้ เราจะใส่ขนมปังที่เราหั่นไว้ตะกี้นะ เราไม่ทิ้งนะ กดกดเขาค่ะ กดกดเขานิดนึง แล้วเราจะจี่ให้เขาเหลืองแล้วเราก็กลับด้านแค่นั้นเองเนาะ